สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์ รีโมทลับกันนะครับ รีโมทลับในที่นี้ก็คือ เราจะทำกันขโมยเสริมสำหรับรถยนต์ ทุกรุ่นนะครับ สำหรับป้องกันเวลาที่ เราไม่แน่ใจนะครับว่ายุคนี้ขโมย สามารถที่จะปลดล็อก แล้วก็เอารถออกไปได้อย่างรวดเร็วมากเลยฉะนั้นถ้าเกิด เรา ทำรีโมทลับอันนี้ ไว้ป้องกัน 2 อันดับก็คืออันดับแรกเป็นรีโมท หลักของรถอยู่แล้วนะครับกันขโมยแต่อันนี้ เป็นรีโมทเสริม เช่นเราปลดล็อกเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่กดรีโมท เสริมนี้เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ครับ เรามาดูกันนะครับว่า หลังจากติดตั้งทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะใช้งานได้จริงหรือเปล่า ขอบคุณครับ